สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะ พบกับแม่มะลิของพวกเรานะคะ นี่แม่มะลินะคะ แล้วก็ตานะคะ เอาส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ มาเลี้ยงแม่มะลิของพวกเรานะคะ เป็นคะแนนที่คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อใจดีคุณแม่ใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ มาช่วยเติมคะแนนเลี้ยงแม่เจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสองเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆ ก่อนนอนนะคะ ก็ขอให้บุญกุศลนะคะ หนุนนำให้ทุกท่านนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ขอให้คุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านมีสุขภาพกายแข็งแรง ขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆ นะคะ ช่วยแม่เจ้าคุณกับแม่มะลิได้ทานผลไม้หวานๆ ก่อนนอนนะคะ ก็ฝากพ่อใจบุญแม่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆ นะคะ แม่พ่อจ๋า ช้างชราทั้งสองเชือกนะคะ พังแม่เจ้าคุณกับพังแม่มะลินะคะ ฝากทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ ดูแม่มะลินะคะ ได้ทานส่วนแบ่งนะคะ เมื่อคืนไม่ได้ทานนะคะ วันนี้ก็มาทานตอนเช้าๆ นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ เลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ มาช่วยให้ช้างทั้งสองเชือกได้ทานนะคะ มีรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆ ก่อนนอนนะคะ ก็เป็นอาหารเสริมนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า ทานผลไม้ด้วย ทานหญ้าไปด้วยนะคะ หญ้าก็เป็นคะแนนนะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญ พ่อพระแม่พระทุกท่านเลยนะคะ ท่านเมตตาเข้ามานะคะ ช่วยให้ได้หญ้าสวยๆ งามๆ นะคะ เป็นคะแนนนะคะ ที่พวกเราเก็บสะสมนะคะ ได้ค่าน้ำมันตัดหญ้าแล้วก็ได้ต้นสับปะรดนะคะ ให้ช้างทั้งสองเชือก อันนี้แม่เจ้าคุณเรานะคะ เมื่อคืนรอรับออเดอร์ได้ทานแล้วนะคะ ก็มีแม่มะลิเชือกเดียวนะคะ ที่ทานตอนเช้านะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านมากๆ เลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆ พวกเราวันนี้นะคะ ก็ดูแม่มะลิทานก่อนนะคะ ต้นหญ้าสวยๆ งามๆ ก็เป็นคะแนนที่ทุกท่านท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ วันนี้นะคะ อากาศที่ภูเก็ตเรานะคะ เหมือนจะมีแสงแดดนิดๆ นะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า ก็พายุจะออกหรือว่าจะเข้าอีกก็ไม่รู้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ กราบขอบพระคุณจ้า สวัสดีจ้า